เทียบกับหมัดต่อหมัดครับ ระหว่างโครงสร้างเหล็กกับโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยอันไหนดีกว่า มาดูคุณสมบัติของวัสดุก่อน คอนกรีตนะครับ คุณสมบัติก็คือรับแรงอัดได้ดี แต่รับแรงดึงไม่ค่อยได้ ส่วนเหล็กเนี่ยจะรับได้ทั้งแรงอัดและแรงดึง ในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยโครงสร้างเหล็กเนี่ยจะประหยัดเวลากว่า เพราะว่าสั่งเหล็กจากโรงงานมาถึงหน้างานก็แค่มาประกอบ ส่วนคอนกรีตเนี่ยจะต้องผสมปูน หินทราย ผูกเหล็กนะครับ ก็เสียเวลากว่า ในส่วนของราคาเนี่ยโอเคนะครับ เหล็กก็แพงกว่าประมาณ 20-30%แต่ว่าเหล็กเนี่ยก็สามารถดีไซน์รูปแบบดู modern กว่า ในส่วนของการรักโลกเนี่ยโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช้แล้วเนี่ยพอเรารื้อเนี่ยก็เป็นขยะของโลก แต่เหล็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เนี่ยเราสามารถเอาเหล็กที่เราไม่ใช้เนี่ยไปใช้กับโครงสร้างอื่นได้ ใครคิดว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ